หนึ่งสองสามฝั่งเรามีสามฝั่งเขามีสามฝั่งเรานั่งแน่นเลยฝั่งเราก็นั่งหลงเหลงบ้างเพราะพวกเราเป็นพวกแบบ hyper ลุกบ้างเข้าบ้างอะไร ผมบอกเจ๊แมนถ้าวันหนึ่งนะผมอายุหกสิบกว่าแล้วผมมีอาการแบบนี้นะเจ๊แมนไม่ต้องรักษาผมอย่าให้ผมไปไหนเจ๊แมนยิงผมเลยเอาปืนยิงผมไม่ตายเนี่ยผมอายลูกหลานเขาผมบอกเขาอย่างเงี้ย
อย่าให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ผมบอกงี้ว่าแม่งไม่ต้องทำอะไรกูแล้วกูถ้ากูเป็นแบบเนี้ยฆ่ากูตายดีกว่ากูภูมิใจกว่า เออประมาณเนี้ยแล้วสุดท้ายจนแล้วจนรอดแม่งก็ แม่งก็สืบเบิกความต่อหน้าศาลด้วยเชื่อว่าได้รับบัญชามาเป็นองค์อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออพี่หนุ่มไปหลังจากที่ออกโหนกระแสแล้วไปโพสต์ใช่มันมีอันหนึ่งเว้ยเขาพยายามเอาข้อความที่พี่หนุ่มโพสต์มา ว่าแบบ หมอเขาบอกโอ้ยอ่านแล้วเป็นคำหยาบเออแล้วก็ คำที่เขาเบิกขึ้นมาคืออะไรรู้ไหม ทองหล่อรออยู่ว่าเฮ้ยหยาบตรงไหนวะทองหล่อรออยู่มันบ้าเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็มีคำอื่นอีกอะไรเงี้ยว่า เป็นเพชรแต่ไม่มีขนเราบอกเชี่ยมันหยาบตรงไหนวะอะไรเงี้ยก็ให้ทนายให้ให้ให้พยานเนี่ยบอกว่ามันหยาบตรงไหนมันก็บอกว่าอ๋อนึกถึงอวัยวะที่อยู่ในที่ลับครับแล้วไม่มีคนบอกโอ้โหมึงพูดเองของมึงมึงตีความของมึงเองมันไม่จำเป็นต้องคิดขนาดนั้นนึกออกว่าคือเหมือนกับ เหมือนกับลากไม้เขาตบกลางสี่แยกแล้วก็เอาเอาแบบไปไปขยี้ซ้ำอ่ะคือ เออแล้วก็มีตอนหนึ่งเว้ยมีตอนหนึ่งอันนี้ไฮไลท์เลยนะ ตอนหนึ่งก็คือน้องเขาอะ น้องเขาอะอยู่ก็ยกมือขึ้นมาตอนที่ทนายกับเออศาลกำลังคุยกับเจรจากับทนายทั้งหมดห้าคนคือรวมทนวยด้วยทนายสี่ทนวยหนึ่งนะ ไอ้ทนวยนี่อย่าไปอย่าไปรวมอย่าไปรวมมันเป็นพวกทนายเพราะว่า เวลาเรียกว่าทนายเนี่ยมันจะ มันจะหมายถึงคนปกตินะเราเราเป็นว่าเข้าใจตรงกันเราไม่ต้องพูดว่าทนวยคนไหนแล้วกันนะ
นะฮะ
เออไฮไลท์ไม่มีไฮไลท์จริงมีสามตอนวันนั้นนอกจากเรื่องเนื้อหาแล้วนะคือน้องคนนี้เขาลุกขึ้นมาเลยแล้วก็ผมก็เฮ้ย น้องไม่สงสัยอยากจะพูดอะไรกับศาลผมก็ตะโกนเรียกให้เว้ยนี่เรื่องจริงเลยนะท่านครับ ท่านครับ น้องเขาครับ น้องเขายกมือแล้วน้องแม่งยังไม่ทันรอผู้ท่านผู้พิพากษาทำอะไรเลยแม่งเดินดุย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 เข้าไปโซนไปนั่งอยู่ตรงคอกของทนวยเว้ยแล้วไปเปิดเอกสารโอ้โห องค์เพชรพระชัชระทาหาราคราชเข้าแล้วแม่งไปดูไปดูไปดูแล้วก็คือผมกะว่าอะไรรู้ไหมผมกะจะให้เขาพูดไง แล้วผมจะยืนขึ้นพูดเพราะผมรอจังหวะอยากพูดเหมือนกันผมอยู่ฝั่งโซนผู้สังเกตการณ์นะไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นไม่อยู่อยู่ในห้องพิจารณาแต่ว่าอยู่ในโซน ผมอยากจะพูดมานานแล้วเพราะว่าท่านเนี่ยเมตตามากท่านบอกว่าเนี่ย เอออยากจะให้ทำบุญอภัยทานเพราะว่าเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยก็สอนเรื่องทำบุญเรื่องอะไรเงี้ยแล้วความเชื่อบางอย่างเราก็ไม่ควรจะเหมือนกับมาสรุปชี้ถูกชี้ผิดเพราะมันอาจจะ สุดท้ายศาสนาพุทธอาจจะไม่ได้อะไรเลยถ้ามาถกเถียงทะเลาะกันอะไรเงี้ยแนวๆนี้นะฮะ สุดท้ายน้องเขาไปนั่งตรงนั้นเว้ยแล้วผมอ่ะก็นึกว่าท่านจะให้พูดแต่ท่านไม่ให้พูดท่านบอกให้นั่งลง แล้วท่านก็นั่งลงนั้น แล้วก็ผมได้ยินแว่วๆเหมือนคล้ายๆท่านให้บอกให้ พ่อแม่มาเอาไปพาน้องกลับไปแต่พ่อแม่ไม่คือท่านอาจจะไม่ได้พูดดังมากเพราะอยู่ข้างหน้าแล้วเราอยู่ข้างหลังนะฮะปรากฏว่าพ่อแม่เขาไม่สนใจคือปล่อยให้น้องเดินไปแล้วก็ไม่พูดอะไรกับน้องไม่เข้าไปดูแลไม่เข้าไปแบบพาออกมาผมบอกว่าเชี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเด็กแม่งอยากทำอะไรก็ได้เหรอวะ แบบไม่มีกาลเทศะไม่มีมารยาทเงี้ยเหรอวะแล้วแม่มึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
มึงก็ปล่อยลูกไปอย่างนั้นเหรอวะ เออผมก็ประหลาดใจมากแบบเฮีย อ๋อขอโทษที่อะไรที่ปรากฏว่า
อ๋อพูดเลยพี่เอไม่เป็นไร
เออมันก็ อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้ว่าไม่ได้ใส่ร้ายว่าเออผมว่าแล้วสุดท้ายผมก็เลยได้โอกาสพวกผมกะว่าถ้าเขาพูดบ้างผมก็จะพูดด้วยไงปรากฏว่าพอมีจังหวะพอผมได้ยินเสียงท่านพูดตอนอันไอกระบวนการที่เล่ามานี่คือเป็นช่วง
อ๋อฮะ
เอ่อสองสามชั่วโมงแรกที่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮะ การไกล่เกลี่ยการไกล่เกลี่ยของศาลท่านเมตตามากท่านก็ถามว่าเรื่องนี้เอ่อมันสุดท้ายต้องเสียเวลากันมาอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุยกันได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็เมตตาให้สองฝ่ายได้คุยกันอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วผมก็ได้ลุกพูดลุกขึ้นพูดครับว่าท่านครับเรื่องของพุทธศาสนาหลักการบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแค่ความเชื่อมันมีความจริงอยู่แล้วท่านก็พยักหน้าแล้วบอกว่านั่งลงนั่งลงผมก็นั่งลงผมไม่ดื้อกับท่านเพราะว่าดื้อดื้อในศาลที่ผมโดนละเมิดอำนาจศาล อ่ะนั่นช็อตที่หนึ่งที่ว่า
อือหือ
ได้ได้มีกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเชื่อมจิตโดยไม่รู้ตัว โดนเชื่อมกล้วยไปแล้วโดนเชื่อมใจไปแล้ว อันที่สองเลยหน้าห้องครับหน้าห้องคือต้องยอมรับว่ากลุ่มผมเนี่ยเขาให้เขาเขาได้เข้ากลุ่มละสิบห้าคนที่มีรายชื่อ แล้วก็อีกฝั่งก็สิบห้าคนที่มีรายชื่อแล้วก็ไม่มีเครื่องมือสื่อสารนะผมก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นปรากฏว่าสักพักหนึ่ง กลุ่มฝั่งผมเริ่มเริ่มกลับเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าเริ่มแบบเพราะมันฟังเรื่องเล่าที่แม่งแบบเน่ายิ่งกว่าอะไรทั้งหมดในจักรวาลสากลโลก แล้วก็ฟังไม่ไหวก็ลุกออกไปลุกไปแล้วก็มีมีทีมของพี่อ้ออีกสี่คนที่เขาแบบอยากเข้าไปฟังผมก็อ่ะใจดีบอกเออเขาไปนั่งได้นะมันยังน่าจะว่างแล้วก็มันน่าจะชดเชยโควต้าที่ที่เขาออกไปแล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ศาลก็มาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ครับต้องเป็นคนที่มีรายชื่อเท่านั้นผมบอกเออเนี่ยแต่ว่าเขากลับไปแล้วตะกี้ผมเพิ่งไปส่งเขามามีอาจารย์อาจารย์เอ่อจตุรนต์มาสามีสามสี่ท่านที่มีชื่อออกกลับไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเชิญผมเชิญออกเองปรากฏว่ามาเลยจ้าลุงแก่ๆของแก๊งเชื่อมเชื่อมกล้วยเอ้ยทำงี้ได้ไงวะมางี้ทำไมที่งี้ครับบอกมึงไปไกลๆผมบอกงี้เออผมบอกคุณไปไกลๆคุณไปเชื่อมจิตตรงนู้นคุณไปเชื่อมจิตไปไปคุณไปเชื่อมจิตผมไล่มันเลยนะไล่ไปเลยผมไปเชื่อมจิตตรงนู้นไปนะตำรวจก็มาชุลมุนนิดหน่อยนะบอกว่าเออบอกเนี่ยครับไปไปครับแยกกันเนี่ยแหละครับผมไม่อยากให้มาเจอกันเลยเจอกันเลยเดี๋ยวต้องมาเออกระทบกระทั่งครับโอ้ผมไม่ได้ ไกลๆมึงไปไปเชื่อมจิตตรงนู้นไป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 เชื่อมจิตตรงนู้นแต่ไม่ได้พูดเสียงดังเพราะว่าอยู่หน้าห้องพิจารณาคดีนะครับอยู่หน้าห้อง อันนี้ก็เลยไล่มันไปมันก็ไปไปเดินไปบ่นไปโอ้ยแม่งนู่นนี่นั่น อ่ะแล้วเรื่องที่สามไฮไลท์อีกก็หลังจากที่ฟังคำเบิกความแล้วโดนทนายฝั่งพี่หนุ่มเนี่ยแกค่อยๆเฉือนทีละเปาะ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 นะครับเสร็จผมก็นั่งกับเจ๊แมนผมก็ไม่มีอะไรโหแม่งเจ๋งโหแม่งติดคุกแน่มึงอย่างนั้นเฮ้ยเบิกความผมก็ปั่นมันเบาๆก็คุยกับเจ๊แมนแหละแต่เชื่อมันได้ยินคือผมเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอย่าง เพราะว่าผมอยู่กับสื่อมาแบบทำรายการโทรทัศน์ทำอะไรเงี้ยผมอาจจะใช้เสียง ค่อนข้างจะเก่งหมายความว่าผมจะรู้ว่า เสียง ระยะไหนสื่อถึงใครส่งไปถึงใครแล้วฟังได้ยินนะครับผมก็จะส่งถึงไอ้ไอ้พยานนะปั่นให้มันเครียด นะจนกระทั่งทนวยเว้ยเดี๋ยวถ้าวันไหนทนวยมาถามมันได้มันอยู่ในคอกทนวยใช่ไหมมันทนไม่ไหวมันลุกขึ้นฟ้องศาลครับท่านผู้พิพากษาครับ เออระหว่างที่กำลัง ซักค้านอยู่เนี่ยคุณอี้แทนคุณพยายามพูดผมก็ตะโกนขึ้นทนวยมึงนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงผมไม่ได้พูดอะไรท่านนั่งลงท่านผู้พิพากษาก็หันมามองแล้วก็บอกอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงคือทนวยมันยืนขึ้นไงผมไม่ได้ยืนนั่งลงบรรยากาศกำลังไปด้วยดีแล้วกำลังจะจบแล้วเดี๋ยวนั่นหน่อยนะอ่าเพราะว่าผมพูดอะไรท่านท่านไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าผมมีวิธีเทคนิคการสื่อสารนี่เรื่องจริงเลยผมก็ปั่นทนวยปั่นไอ้นี่มันปั่นไปปั่นมาแม่งดิ้นดิ้นครับดิ้นคาคอกไม่ไหวทนไม่ไหวลุกขึ้นมาท่านท่านผู้พิพากษาครับเพราะนั้นอีนั่นผมบอกไม่ต้องทนวยนั่งลงทนวยผมก็เผลอเรียกมันทนวย เพราะว่า จิตใต้สำนึกผมเนี่ยมันมันคือทนวยมันไม่ใช่ทนายทนวยนี่มาจากอะไรครับมัน มาจากทนายอวยเทพ <laughs> ทนายอวยเทพนะครับกลายเป็นทนวย เออผมผมแปลให้เพราะๆไม่อยากให้มันไม่อยากให้เขาตอมใจแต่ผมรู้เลยว่า ไอ้ปรากฏการณ์นี้แม่งไม่ใช่เรื่องปกติ คือคำว่าป่วยเนี่ย มันไม่พออ่ะมันมีคำนิยามอะไรไหมที่มันจะบอกถึงคนที่แบบว่า แม่งมีจักรวาลเป็นของตัวเองอ่ะแต่อยู่ในโลกใบเดียวกับเราอ่ะเคยดูหนังเรื่อง Men in Black ไหมที่แบบว่าแม่งมีกาแล็กซี่กาแล็กซี่หนึ่งอยู่ในคอแมวอ่ะกระดิ่งคอแมวอ่ะผมนึกออกเลยว่าไอ้พวกเนี้ย แม่งต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เออมันต้องมาจาก
มั่นใจมากเลยเหรอพี่อี้เขาดูมั่นใจมากเลยเหรอ
ฮะ เออคือคือนึกออกไหมคนปกติมีที่ไหนวะขึ้นศาลแล้วเบิกความว่าเขาเชื่อว่าน้องคนนั้นน่ะเป็นลูกของพระพุทธเจ้าจริงๆเขาเชื่อจริงๆเป็นอนาคามีจริงๆเว้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แม่ง เออแล้วเขาก็คือสิ่งที่เขาพูดผ่านสื่อเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเชื่อจริงๆเออ
เออ
แล้วแล้วที่ฮาคือแม่งพ่อแม่งคือเนื่องจากว่าเขานั่งอยู่ข้างในเราอยู่ข้างนอกคือจะออกต้องผ่านผ่านเราออกประตูอะต้องผ่านเราแล้วมันนานมากคือต้องผ่านเข้าห้องน้ำผ่านพ่อแม่งก็จะเดินมาแล้วแม่งเหมือนหนังสยองขวัญน่ะที่แม่งมันมีตัวอะไรไม่รู้หน้าขาวๆอ่ะแล้วก็ยิ้มแบบเสยะเสยะแบบยิ้มยิ้มแทบจะถึงถึงแบบขอบตาเหมือนผีญี่ปุ่นน่ะแล้วหน้าขาวๆยิ้มขอบตาถึงขอบตาคือยิ้มยิ้มเสยะมากอ่ะแล้วด้วยความที่อยากเหมือนอยากจะแบบแผ่รังสีเมตตาแต่แม่งเป็นรังสีอำมหิตเหี้ยอำมหิตแล้วแบบสยองขวัญแล้วแบบแล้วก็เดินผ่านพวกเราแล้วก็ยิ้มให้พวกเราทีละคนทีละคนทีละคนผมก็สะกิดเจ๊แมนเขาจะเอาเจ๊แมนไปทำนารีสวรรค์แน่เลยว่าคุณดูแล้ว แม่งเจ๊แมนแม่งหัวเราะใช่ไหมว่าไม่นะหนูไม่ชอบแบบนี้บอกเสร็จแน่มึงเขาต้องต้องการแบบนี้เลยมาสุราษฎร์มาเนี่ยเจ๊แมนต้องไปต้องไปเป็นเครื่องสังเวยของเขาแล้วก็เดินผ่านไปผ่านไปแล้วก็ผ่านกลับมาวิญญาณกลับพอเข้าห้องน้ำเสร็จเขาอะไรกลับมาผ่านวูบไหวมาอีกทีนึงโอ้โหแม่งน่ากลัวมากแล้วพ่อแม่งมีหน้าเดียวอ่ะหน้าแบบยิ้มแบบ ยิ้มแบบอืมกูยิ้มให้มึงนะ มึงรับยิ้มกูหน่อยเฮียทุกคนแบบขยะแขยงหมดเลยหลบกันหมดเลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แม่งเลยแบบเอาขาหลบได้หลบกูแบบแบบ ยกขาหนีเลยอ่ะแล้วไม่เกรงใจศาลนี่แม่งกูแบบ ขาขึ้นเลยอ่ะแบบไม่อยากให้มันสะเก็ดละอองของธุลีดินของมันเนี่ยมาติดตัวกูเลยอย่างนั้นฝุ่นก็โหดไปหน่อยนะแต่ว่า โหดไปหน่อยแต่ว่าแต่สุดท้ายก็คือสรุปง่ายๆคือว่ามึงไปได้มึงไปที่ชอบไปไหนไปนะครับแต่เอาเป็นว่าพอฟังศาลครั้งนี้แล้วเนี่ยการสอบการอะไรเงี้ยแล้วมันไม่จบเท่านี้ครับเดี๋ยวศาลนัดใหม่เพราะว่าไอไอหมอคนนี้ต้องโดนอีกสามสามทนาย เพราะว่าทนายฝั่งผมมีสี่ใช่ไหมก็ตอนแรกเขาบอกให้ถอนมันไม่ถอนให้ถอนให้ถอนฟ้องเอ่อ เรียกว่าโจทเอ่อจำเลย ทั้งหมดมีเจ็ดคนพี่หนุ่มกับบริษัท วันดีคืนดีสองแล้วใช่ไหมสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย ก็คือบริษัทเอ่อช่องสามดีซีอะไรเงี้ย ศาลคือไกล่เกลี่ยแล้วให้ถอนฟ้องไม่ถอน ไม่ถอนอีกสามทนายรอรับรับดาบแล้วผมดูนะผมพูดตรงไปตรงมานะอีกสามคนนี่แม่งเก๋ากว่าพี่ตุ๋ยแบบ พี่ตุ๋ยว่าเก๋าระดับสิบแล้วอีกสามคนแล้วเนี่ยระดับร้อยห้าสิบอ่ะคือโอ้โหแม่งเก๋ามากอ่ะผมชอบมากเลยตอนที่เขามารวมที่ศาลให้เบรกแล้วไปคุยกันแล้วเขาก็รวมกลุ่มกันสามสี่คนแล้วผมอ่ะพี่ไม่ไปคุยเขาอ่ะผมนึกว่าต้องไปเจรจาไหมเขาไม่คุยคุยไหม โอ้โหแม่งผมก็จี๊ดเลยบอกใช่เลยพี่มันต้องอย่างนี้คือไม่ต้องไปคุยแม่งหรอกไอ้ทนวยอย่างเงี้ยสุดท้ายมึงโดนฟ้องอ่วมหมดตัวแล้วมีทนวยคนเอ้ยมีทนายคนหนึ่งมากระซิบผมว่า เมื่อก่อนนะเมียผมอ่ะ ก็ชอบแซวผมว่าเรียกผมว่าทนวย แต่พอผมไปเรียกไอ้นั้นว่าทนวยอ่ะผมบอกเมียผมขอร้องเมียว่าอย่าเอาคำว่าทนวยมาเรียกผมนะผมละอายแก่ใจ เฮ้ยเรื่องจริง เขาพูดผมอย่างนี้เลยนะ บอกเมื่อก่อนเมียผมอ่ะ ชอบแซวผมอะทนวยทนวยแต่ตั้งแต่ผมเรียกไอ้นั่นว่าทนวยขอร้องเมียเลยว่าอย่าเรียกผมอีกแม่งเสียของเสียของผมเนี่ยได้รับการรับรองจากสภาทนายความมาได้ไงวะ ขายขี้หน้าทนายความเขาอะไรเงี้ย ผมว่าเออเออก็ดีว่ะผมก็ไม่นึกว่า คำศัพท์ใหม่ของผมเนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อ สังคมในระดับหนึ่งนะระดับเล็กๆผมผมว่าชอบนะผมว่าคุยไปคุยมาก็มันดี แต่เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่น่าห่วงแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันต้องการที่สุดเลยคือต้องการเอาพรบคุ้มครองเด็กมาเล่นงานพวกเรา มันไปฟ้อง ฟ้องสื่อ Daily News ด้วยมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับที่บอกว่าการโฆษณานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเอาเด็กไปโฆษณามันกะว่าศาลต้องลงศาลต้องจัดการสื่อไม่ให้สื่อพูดไม่ให้สื่อเขียนแต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าศาลก็จะคุ้มครองเด็ก แต่ไม่ได้คุ้มครองจากพวกเราหรอกคุ้มครองจากแม่มึงนั่นแหละ คุ้มครองจากพ่อมึงนั่นแหละเออผมก็จะเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วถ้าเป็น ผลออกมาอย่างนี้นะทุกคดีที่มันไปฟ้องผมอย่างผมกับพี่อ้อพี่เปียกอนันตชัยโดน ที่ต้องขึ้นศาลวันที่หนึ่งสิงหาก็เรื่องเดียวกัน คือแม่งพยายามอันนี้คือ mindset ที่ผมเคยพูดในโหนกระแสครั้งหนึ่งแต่เวลามันน้อยมากผมอะไม่ไม่สามารถคุยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ที่เวลาจำอะผมจะจำเป็นทฤษฎีบทยาวๆไง
อือฮึ
ผมจะมีข้อเสียคือผมจะไม่สามารถพูดแบบ
ย่อย
ย่อยๆสั้นๆแบบสั้นๆท่านชวนน่ะท่านชวนหลีกภัยเคยสอนเตือนผมหลายครั้งว่า อย่าอธิบายยาวเพราะคนไม่ชอบฟังถ้าบอกไปฝึกไปฝึกย่อความผมแบบเฮียท่านไม่ใช่เฮียท่านโอ้ท่านครับภาษาท่านแม่งโบราณมากฝึกย่อความแต่ผมเข้าใจอ่ะท่านหวังดีกับผมมากเขาบอกว่าผมมีความรู้เยอะแต่ผมยังย่อยไม่เป็น
ใช่
แต่หลังๆเนี่ยพอมาเจอทนวยเนี่ยผมรู้อย่างเดียวไม่ต้องทำเฮียอะไรมากด่ามันเยอะๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง
อือฮึ
แล้วทุกอย่างจะดีเองจริงๆผมแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่มีทฤษฎีอะไรมากไม่ต้องทำอะไรเยอะ นึกหน้าทนวยโอ้โหแม่งพังผูด่ามันได้ด่ามันครับแล้วทุกอย่างจะดีเองเชื่อผมเถอะสาธุนะครับ แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นครับพอผมนึกอะไรไม่ออกผมนึกถึงหน้ามันโอ้โหแม่ง มันทำให้ผมเขียนบทหนังที่ผมค้างมาเป็นปีคิดได้ว่าผมจะเอาปีศาจ เป็นใครสัตว์ประหลาดเป็นใครความโง่มันเป็นใครยังไงทนวยช่วยผมได้เยอะแล้วผมต้องขอบคุณนะผมก็ขอบคุณ ต้องมีแก๊งทนวยแบบเนี้ยที่ทำให้ผมแบบเฮ้ยมีอะไรทำขึ้นเยอะเลยว่ะ แบบชีวิตแม่งแบบไม่งั้นมันเหงาอ่ะไม่มีอะไรทำพอมีทนวยเข้ามาโอ้ชีวิตแม่งเปลี่ยน โอ้ได้มีของเล่นใหม่ที่เราไม่เคยเล่นกับใครแล้วก็ได้มาทบทวนวิชาจิตวิทยาที่เราคิดว่าแม่งกูว่ามันไม่น่าต้องใช้อ่ะแต่พอเจอนี่แม่งโอ้ทฤษฎีที่ว่าด้วยคนบ้ามันเป็นยังไงผมแม่งเข้าใจผมไม่อ่านใหม่เออแม่งมีครบทุกอย่างเลยมีอยู่ในทนวยคนเดียวผมแบบโอ้รักมึงเลยว่ะมึงนี่คือแบบ ตัวตนของ ของอัจฉริยะบุคคล ที่ทำให้ผมฉลาดขึ้น เพราะ ความโง่ของมัน เพราะความโง่มันทำให้ผมฉลาดขึ้นน่ะผมไม่ไม่เคยจะขอบคุณใครมากเท่ามันอีกแล้วเพราะถ้าไม่มีมันเนี่ยมันก็ไม่มีผมที่ ที่ที่เติบโตได้เพิ่มขึ้นในวันนี้ครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะฮะแก๊งทนวยและเชื่อ